อะไรไปไปเล่นกับไอจังดีกว่านะ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเนเน่จะยังมีเสน่ห์ขนาดนี้
เราอยู่ใกล้กันเกินไปเลยไม่ทันสังเกต
เนเน่จัง นี่เก่งใจจริงๆนี่นี่นี่
แบบนี้ยังไง
เออคาซาบะคุง
เอาล่ะนี่ ก่อนอื่นต้องทำตัวให้ดูเหมือนผู้ใหญ่ ได้เวลาแล้วเขาต้องแปลกใจจนเดินย้อนกลับมาแน่เลย ยังไม่พอต้องใส่ใจอดทนเอาไว้
อ๋อเขาไม่เห็นใครสนใจเลยอ่ะ
นี่ ฉันไม่ยอมให้ใครมาเมินใส่แบบนี้หรอกต้องทำให้หันกลับให้ได้ คาซามะคุง มาเล่นพ่อแม่ลูกด้วยกันกับเนเน่ไหม
เอออย่าดีกว่า
ฉันเตรียมบทดีไซเนอร์อันดับหนึ่งที่เหมาะกับคาซามะคุงเอาไว้ให้แล้วนะดีไหม
ขอโทษนะตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่อะ
กำลังยุ่งอย่างนั้นเหรอ นี่คุณจะมาเป็นทาสให้แม่คุณหนูคนนั้นซะอีกแล้วใช่ไหม
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงอะฉันต้องทบทวนวิชาภาษาอังกฤษต่างหากล่ะเพราะพรุ่งนี้จะมีการสอบที่โรงเรียนกวดวิชา
เธอรู้ ตอนนี้ยุ่งอยู่หรือเปล่า
ไอจัง <laughs> ไม่เลยสักนิด
ของั้นเราไปเล่นกันเถอะ
ด้วยความยินดีเลย
คนอย่างเธอไปเปลี่ยนชื่อเป็นคาซาบ้าเถอะ
เราจะเล่นอะไรกันดีล่ะ
เธอรู้คิดหน่อยดี
เอ๊ะ เอาไงดีอะเราเล่นชิงช้าไหม
เอ๊ะแต่ไอไม่อยากเล่นชิงช้าหรอก
นั่นนั่นสินะผมก็ไม่อยากเล่นเหมือนกันน่ะ ถ้าอย่างนั้นไอจังอยากเล่นอะไรล่ะ
เออตอนนี้ไออยากเล่นไม้กระดกมากกว่า
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วผมกำลังจะบอกว่าไม้กระดกอยู่พอดีงั้นมาเล่นกันเถอะนะ
เออ
ไอจัง
ฮะ
มาสะเออ
ดูสิบัตรโทรศัพท์ที่ผมสะสมไว้
เฮ้ยเออมาซาโอคุงขอโทษนะตอนนี้เรากำลังจะเล่นไม้กระดกกันอยู่นะ
อุ้ยมีเยอะจังเลย
นินจาน้อยฟูยุกิมารุที่มีลายเซ็นของอาจารย์โยชิอิอุสึด้วยนะ
สวยจังเลย
ถ้าอยากได้ก็บอกนะผมยกให้เลยเพราะที่บ้านผมยังมีอีกตั้งเยอะ
นี่มันกลิ่นโคโรนี่เอ๊ะโมจังใส่โคโรนมาด้วยอ่ะ
ชุดนี้หายากมากค่ะสะสมจริงๆเลยว่าไงไอจัง